สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ วันนี้ก็วันนี้ก็จะมีอย่างไม่เผ็ดนะคะ อันนี้เด็กกินได้นะคะ อันนี้เด็กกินได้สามารถกินหลายวันได้นะคะ ถ้าเราแช่ตู้เย็นเนี่ยมันก็จะกรอบนะคะ ถ้าเราไม่แช่ลมก็จะเข้าในกากหมูนะคะ แล้วมันก็จะไม่กรอบค่ะ แล้วอันนี้
วันนี้วันนี้ส่งที่ไหนคะ
วันนี้ส่งตลาดลุงศรีแล้วก็ส่งที่เมืองกาญค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะมีอย่างไม่เผ็ดด้วยนะคะ ถ้าถ้า ถ้าอย่างเผ็ดเนี่ยเด็กก็จะกินไม่ได้อะค่ะ อันนี้ก็แช่เย็นได้นะคะ ถ้าแช่เย็นมันก็จะกรอบเหมือนกันค่ะ อันนี้สามารถให้ผู้ใหญ่กินได้ค่ะ นี่ สามารถสั่งในตะกร้าในคอมเมนต์ใน ติ๊กต็อก ได้เลยค่ะ และอีกอย่างนะคะ อันนี้มีอ่ะมันมีไซส์ อันที่ใส่นี้มันมีไซส์อันเล็กไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นห่อเล็กนะคะ
ค่ะหอใหญ่อยู่ไหนคะ
ห่อใหญ่ก็จะเป็น ประมาณ นี้ค่ะ ถ้าเล็กก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะไม่ต่างกันค่ะ
มันต่างกันค่ะ
มันก็น่าจะต่างกันนะคะ แต่แม่ค้าก็ไม่รู้ว่ามันจะต่างกันหรือเปล่าค่ะ อันนี้
อันนี้ถุงใหญ่ค่ะ ถุงละหนึ่งร้อยบาท
อันนี้คือ น้ำพริกกากหมูนะคะ แต่มันแต่ถ้าทุกคนอยากใส่ ใส่ไซส์นี้อันใหญ่
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ ถ้าไซส์เล็กจะอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะถือ ถือคู่กันค่ะ
นี่ค่ะ มันก็จะไม่ต่างกันนะคะ
มันจะแตกต่างกันค่ะ
มันแค่จะแตกต่างกัน แต่ไซส์อันนี้มันเล็กกับไซส์นี้ใหญ่ค่ะ
ค่ะ สนใจสั่งได้ที่ไหนนะคะ บอกลูกค้าใหม่ เดี๋ยวเราจะกลับเมืองกาญหนึ่งอาทิตย์นะคะ
สนใจ สนใจสั่งซื้อในตะกร้าในคอมเมนต์ใน ติ๊กต็อก ได้เลยค่ะ
ติดตามทางไหน
ติดตามในเพจค่ะ สวัสดีค่ะ